ก็รู้สึกเสียใจนิดนึงครับ แต่ว่ามันก็พ่อแม่ไม่มีตังค์ที่จะส่งเรียนเราก็ต้องเข้ากรุงเทพแล้วก็จากออกจากโรงเรียนทำงานแต่เล็กเลย ทำก่อสร้าง ยกอิฐแบกปูนผสมปูนครับเป็นกรรมกรตามตามช่างอย่างนี้ครับ
ก็ตอนนั้นติดเพื่อนครับ เกเรด้วยครับ ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนครับ ก็ไม่เรียนก็ได้ครับ คิดอยากจะทำงานอยากจะสนุกซะมากกว่าครับ นี่แหละครับเกิดจากการที่ผมไม่เรียนออกเรียนกลางคัน แล้วก็ไปทำงานก่อสร้างตากแดดตากลมครับ ก็เริ่มจะคิดคิดถึงคำพูดของพี่ของน้องของพ่อของแม่นะครับ ที่บอกว่าเออถ้าเองไม่เรียนไม่มีวุฒิการศึกษาก็จะลำบากครับ ก็จะเริ่มสัมผัสถึงความรู้สึกตอนนั้นแล้วครับ ก็อยากกลับมาเรียนนะครับ
ไม่ได้เรียนตอนมสามเทอมหนึ่งค่ะ แล้วก็ติดเพื่อน แล้วแบบไม่ค่อยเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยากกลับมาเรียนเพราะอยากมีวุฒิไปทำงานค่ะ
ก็มีเกเรเล็กน้อย แต่ก็แบบไม่ถึงขั้นว่าแบบไล่ตีรันฟันแทงอะไรพวกนี้แหละครับ มันด้วยสังคมแบบแบบมันบีบบีบเข้ามาเรื่อยๆ แล้วผมก็แบบ ทนไม่ค่อยไหวครับ ก็เลยแบบเอออยากจะออกมาดีกว่าครับ ด้วยเรื่องค่าเทอมด้วยครับ เพราะว่าค่าเทอมผมมันก็สู้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ครับ
แม่แกมาล้มป่วยช่วงนี้ขาพ่อแกก็ไม่ดีรายได้ทางเดียวก็คือจากที่แกปั่นจักรยานครับ ภาระเนี่ยที่เราคิดทุกวันก็คือหนึ่งเราไม่ได้ทำงานสองเราต้องเฝ้าแกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่รู้ว่าแกจะป่วยหรือยังแกร้องหาเงี้ยอยู่ดีๆถ้าแกเกิดอาการชักขึ้นมาอีกมันก็จะลำบากครับขี่รถเข้าไปอบตวันนั้นมีงานอะไรไม่รู้เขาต้องการคนงานเลี้ยงไก่พ่อแม่พันธุ์พอดีผมก็ไปทำได้ประมาณสักเดือนนึงก็มีค่าจ้างวันค่าน้ำมันวันละหนึ่งร้อยห้าสิบก็มีปลัดเขาชวนปลัดแล้วก็นเบียบผู้ใหญ่ใจดีที่ได้โทรศัพท์แกเลยตอนนี้ผมก็ไม่มีโทรศัพท์ <laughs> มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปเรียนเราไม่ต้องโทรไปเราแค่มีโทรศัพท์เราสามารถแบ่งเวลาได้ว่าถึงเวลาเรียนแล้วก็เรียนถึงเวลาดูแลคนป่วยมันสับเปลี่ยนกันได้โดยที่เราไม่ต้องไปไหนอยู่แค่บ้านแค่นั้นเลย
เราได้เห็นเด็กๆในหมู่บ้านนะคะที่แบบถ้าไม่ได้เรียนหนังสือก็คือไปจับกลุ่มกัน บางทีก็ไปหาเรื่องทะเลาะวิวาทกับต่างหมู่บ้านนะคะ แล้วเราอยู่ตรงกลางเราจะมองเห็นตลอดว่า เด็กที่ไม่ได้เรียนหนังสือพอไปเข้ากลุ่มก็ชวนกันไปหาเรื่องพ่อแม่ก็เนี่ยต้องตามเสียตังค์
หลังจากที่ได้พบว่าเด็กที่เขาพลาดโอกาสจากพฤติกรรมของเขาเองเนาะพี่ก็อยากเข้าไปช่วยพี่ก็มีการค้นหาแล้วก็เข้าไปพูดคุยกับครอบครัวเขาในส่วนของการที่จะช่วยเหลือเขาแล้วก็ประสานงานกับทางหน่วยงานเพื่อที่จะได้นำปัญหามาแก้ให้ตรงจุด
ก็รู้สึกเสียใจเพราะว่ามันอยากให้เขาสู้ให้มันจบมสาม ก็จะจบเทอมสองมสองแล้วก็เหลืออีกแค่ปีเดียว ก็เขาไม่อยากเรียนก็ไม่อยากคาดคั้นเขาคาดคั้นเขาไปมัน มันก็เขาจะหนักใจนะคะ
เราจะต้องลงไปดูว่าปัญหา ที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กกับครอบครัวเด็กเกิดจากอะไร เราจะรู้ข้อมูลว่าเด็กในในพื้นที่ในชุมชนของเราเนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่ทำอย่างไรที่ พื้นที่ชุมชนตำบลของหนองสนิทเราเนี่ย จะปลอดเด็กในเรื่องของ Thailand Zero Dropout ทำยังไงที่เราจะช่วยกันดูแลยังไงที่เราจะชักชวนเด็กๆมาเรียนกับเราแล้วมา ใช้ทักษะ พื้นฐานอยู่กับชุมชนอย่างมีความสุขได้ค่ะ
ในการเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คือการ ดูแลเกี่ยวกับความรู้ของเด็กในเรื่องในด้านการเลี้ยงไก่นะครับซึ่งผมเองก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจซึ่งดูแลเกี่ยวกับวงจรไก่ทั้งหมดในตำบลหนองสนิทนะครับรวมทั้งอำเภอจอมพระแล้วเราก็สามารถดูแลเด็กและเยาวชนซึ่งจะเข้ามาอยู่ในโครงการของเราเนี่ยให้เขามีความรู้มีอาชีพนะครับแล้วก็ดูแลทางด้านการตลาด
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือมตสเนี่ยเราทำงานร่วมกับชุมชนที่อบต.หนองสนิทนะมามาหลายปีแล้วโดยการนำเอาผลงานวิจัยเรื่องไก่โคราชนะที่เราใช้องค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยซึ่งนอกจากจะเป็นการวิจัยเชิงลึกเรายังเอางานวิจัยเนี่ยลงมาเพื่อเป็นอาชีพให้เกษตรกรพอมันมีโครงการนี้เข้ามานะถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเอาเด็กที่หลุดไปจากระบบการศึกษาปกติเอาเข้ามาเนี่ยแล้วทางอบต.หนองสนิทก็ดึงเอาตัวไก่โคราชซึ่งเขาทำเป็นอาชีพอยู่แล้วเขาเข้ามาเป็นอีกหนึ่งบทเรียน
เข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่กระบวนการก็คือการขอมาตรฐานฟาร์มนะครับการอบรมให้ความรู้ตัวนี้นะครับซึ่งเด็กๆเองก็เข้ามากับผู้ปกครองนะครับผมเราก็ปศุสัตว์เองเราก็มีส่วนในเรื่องของการส่งเสริมโดยเฉพาะเรื่องของระบบการป้องกันโรคนะครับผมในส่วนของตัวโรงฟัก โรงฟักไข่นะครับหรือโรงเรียนเลี้ยงแม่พันธุ์เราก็จะมีการจัดนะครับสร้างก็คือ เอกสารการเรียนรู้หรือสร้างระบบนะครับเด็กๆก็จะมีการเรียนรู้ว่าฟาร์มที่มาตรฐานเป็นอย่างไรนะครับการเลี้ยงไก่ที่มาตรฐานนี้เป็นอย่างไรแล้วก็ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ว่าเป็นแบบนี้และสามารถผลักดันนำไปสู่การ ประกอบกิจการของตัวเองได้อย่างนี้นะครับ
ในการถ่ายทอดวิชานะครับก็มีความยากง่ายต่างกันนะครับเพราะว่าเด็กเด็กๆส่วนมากจะเป็นเด็กใน รูปแบบเด็กนอกนอกระบบนะครับพอเด็กกลุ่มนี้เขาจะมีความสนใจที่แตกต่างกันนะครับจากเด็กที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้าน ทางด้านปศุสัตว์เลยจนถึงตอนนี้ก็ มีการพัฒนาตั้งแต่วิธีการเลี้ยงเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์การฟักการดูแลอนุบาลลูกไก่จนถึงการดูขนาดของไก่ว่า ขนาดไซส์ขนาดไหนถึงจะพอที่จะไปขายได้นะครับเด็กก็มีความพัฒนาขึ้น
อยากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่ทำให้หนูได้กลับมาเรียน
พี่เขามาตามครับ ตามให้มาเรียนบอกว่าเขาก็แนะนำว่า ให้มาเรียนนะ มีโครงการโรงเรียนมือถืออะไรอย่างนี้ครับ ความรู้สึกแรกที่เรียนจบได้รับวุฒิการศึกษาก็คือดีใจครับ เพราะว่า ผมก็อยากเรียนต่อ พอเรียนจบมาได้วุฒิการศึกษามา ผมก็ได้ไปศึกษาต่อครับ
ที่ภูมิใจก็คือตัวเองได้เรียนจบแล้วคือก็พ่อแม่ภูมิใจครับก็อยากจะให้ไปเรียนต่อปวสที่เทคนิคสุรินทร์ครับ ได้เห็นภาพหลายๆอย่างที่ทั้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้กลับเข้ามาเรียนอะไรพวกนี้แหละครับ
ผมเรียนยังไม่ถึงปีแต่ผมจบแล้วแล้วก็มีความรู้ได้ความรู้ติดตัวครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ช่วยให้มาช่วยผลักช่วยเสริมกันมาจนครับจนสำเร็จจนได้วุฒิจนจบผมก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าผมจะได้วุฒิ
ก็ภูมิใจในตัวเองครับที่มีวุฒิการศึกษาจากโมบายสคูลโครงการดีๆแบบนี้มาครับ อยู่ที่ตำบลของเราครับก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีลุงป้านาอาครับเขาไม่ใช่คุณครูนะครับเขาเป็นคนธรรมดานี่แหละครับเป็นชุมชน เหมือนเรานี่แหละครับแต่ว่าเขาอยากไปช่วยเด็กๆที่เขาด้อยโอกาสที่เขาแบบไม่มีพ่อมีแม่ไม่มีเงินทุนเงินการศึกษาก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีตรงนี้ไปคอยเป็น เย็บจุดให้ตรงนั้นที่มันขาดแหว่งไปครับ
ก็แม่ภูมิใจภูมิใจมากที่มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนหวังอยากให้เด็กที่หลุดออกนอกระบบเข้ามาอยู่ในระบบให้เขามีการศึกษามีงานทำพ่อแม่จะได้ภูมิใจ
พลังที่ผู้ใหญ่ใจดีทุกคน หนุนเสริมไม่ว่าจะ เป็นอบต.สถานศึกษาครูผู้ปกครอง ทุกคน จะมองเป็นเสียงเดียวกันจะมองด้วยสายตาเดียวกันว่าอ๋อมันคือความจริงนะมันไม่ใช่สิ่งที่เราเพ้อฝันเด็กจบการศึกษาตามความต้องการของเขาแล้ว คนที่มีความสุขที่สุดก็คือครูคือผู้ปกครองคือผู้นำชุมชนคือทุกคนที่มองเห็นความสำเร็จ
ไม่คิดว่าจะได้ ช่วยเหลือเด็กได้เยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำคิดแค่ว่าทำเท่าที่ตัวเองทำได้ตั้งแต่เข้ามาทำงานในจุดนี้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและมีความหมายมากค่ะ
การเจริญเติบโตของเด็ก จะสร้างสิ่งที่ดีๆให้กับชุมชนในวันข้างหน้าตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้ชุมชนมีการพัฒนาในด้านที่ดี
การจัดการศึกษาในรูปแบบยืดหยุ่นโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้องหมุนตามโลกให้ทันว่าการศึกษาไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วครับผม
เด็กคนหนึ่งต้องเลี้ยงกันทั้งตำบลช่วยกันเลี้ยงเหมือนกับลูกเราเองครับเราใช้ความจริงใจ ในการว่าเราต้องต้องการพัฒนาเด็กก็เป็นผลสำเร็จที่เราภาคภูมิใจทั้งตำบลเราสามารถยืดหยุ่นให้เขาได้
คือก็คือไม่อยากให้มีเด็กนอกระบบหรอกครับแต่ว่าถ้ามีเราก็ต้องทำเพื่อชุมชนเพื่อตำบลเราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่า จะไม่มีเด็กหลุดออกนอกระบบการศึกษาแล้วครับ
เป็นความภูมิใจสุดๆอย่างน้อยเด็กบ้านเราจะได้เดินออกไปข้างนอกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องมาติดอยู่กับคำว่าไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีวุฒิการศึกษา คิดว่าสำเร็จแล้วค่ะ แต่ว่าก็ก็ยังต้องเดินทางอีกยาวไกลเพราะว่ามันก็ยังมีเด็กแต่ละรุ่น เราก็ไม่รู้นะว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่เราก็ ก็คิดว่าจะเดิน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 เส้นนี้แหละค่ะพาเด็กๆไปเรียนหนังสือให้ได้ค่ะ